วัสดีจ้าพี่ๆแฟนวัวชนทุกคนน้องสาววัวชนคนดีคนเดิมนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะรับชมไลฟ์สดแบบชัดระดับ เอช ดี ทุกคู่ทุกสนาม สามารถมารับชมกับน้องได้ที่บ้านเขียวหน้าโปรไฟล์พร้อมเปิดพาราให้เล่นแล้วจ้าหรือพี่ๆอยากจะเข้ากลุ่มฟังวัวหูน้องก็มีให้นะคะปัดขวามาเลยนะสำหรับวันนี้น้องก็กลับมาประจำการอีกเช่นเคยพร้อมวิจารณ์วัวคู่เดือดประจำวันแล้วตามมาฟังกันเลยจ้า โหนดเหนือวิชาหรือไข่แดงลำในนะคะวัวสดพลังเหลือชนะมาแล้ว ห้าถึงหก ครั้งล่าสุดชนะท่ามิรำสายครบเครื่องชนตั้งเข่าทิ่มหน้าเจ็บๆเหลี่ยมดีพาหัวพาตัวขึ้นไปบนทอข้างหนักแข็งแรงมากๆชอบต้องให้เพื่อนพาชนเป็นแบบละเอียดเลยค่ะพบกับลังสาดโชคนำชัยขวัญใจทรงรำหรือปลดหนี้นะคะอดีตแชมป์เก่าประสบการณ์ชนมาแล้วเจ็ดไฟต์ลักษณะการชนชนละเอียดชนตั้งเขาเกี่ยวหูทิ่มหน้าได้ใช้จังหวะสองดีแก้เกมเก่งชนเป็นสายคุ้มปลายยอดคมแขวนทอทุบครบทุกทางคู่นี้นะคะชนกันไม่มีใครยอมใครแน่นอนใครจะคว้าชัยในไฟต์นี้รอลุ้นได้เลยปลายเชือกมีคำตอบลุ้นไปพร้อมกันกับพวกเราสนามท่ามิรำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ห้ามพลาดนะจ๊ะพี่ๆ